ข้อแรกที่พวกคุณทุกคนจะได้รับจากธุรกิจนี้ อันดับแรกนั่นก็คือ อยู่เฉยๆ แล้วก็ได้เงิน วิธีการทำอย่างไรถึงจะได้ในข้อนี้ อันดับแรกเลย ก็ให้คุณเลือกซื้อแพ็กเกจสินค้า ในธุรกิจของเราเข้ามา หนึ่งในห้าแพ็กเกจนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย บาท ทันทีที่คุณจ่ายเงินในทุกๆแพ็กเกจ บริษัทก็จะจัดส่งสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพไปให้คุณที่บ้านฟรี ตามมูลค่าที่คุณจ่าย ถ้าใครจ่ายแพ็กเกจที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คุณก็จะได้รับสินค้าไป สาม ชุดอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ใครจ่ายแพ็กเกจที่สาม สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ไป สิบ ชุด อ่า เมื่อกี้ สามพันเก้าร้อย คือ หนึ่ง ชุดนะครับ ถ้าเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ก็ ยี่สิบ ชุด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แพ็กเกจที่ห้า แพ็กเกจสุดท้าย ก็จะได้รับไปเลย สี่สิบ ชุดด้วยกัน ทันทีที่คุณได้รับสินค้าความคุ้มค่าก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่รายได้มันไม่จบแค่นั้น เพราะผมบอกแล้วว่าหลังจากที่คุณนะครับเลือกซื้อแพ็กเกจสินค้าเข้ามา หน้าที่ของคุณมีอยู่อย่างเดียวเลยครับ นั่นก็คืออยู่เฉยๆแล้วได้เงินนะครับ อยู่เฉยๆแล้วได้เงินไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีการที่เราจะแบ่งปันผลประโยชน์ในข้อนี้ให้กับคุณนั่นก็คือ บริษัทจะทำธุรกิจปกติครับ เปิดร้านค้าแฟรนไชส์ออกไปเรื่อยๆ ร้านอาหาร ร้านข้าวขาหมู ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เปิดไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเมื่อเราทำธุรกิจมันก็มีกำไรถูกไหมฮะ ข้าวทุกจานที่เราขายแน่นอนต้องมีกำไร ถ้าไม่มีกำไรเราคงไม่เปิด ทันทีที่เรามีกำไรเราก็จะรวบรวมเอากำไรในแต่ละร้านค้ามากองรวมกัน เสร็จแล้วก็แบ่งจ่ายกลับคืนสู่ทุกคนอีกหนึ่งครั้ง นี่คือวิธีการนะครับ แบ่งให้ใครบ้างล่ะ ก็แบ่งให้กับกลุ่มคนที่ซื้อแพ็กเกจสินค้า หนึ่งในห้าแพ็กเกจเท่านั้น คนเดินผ่านไปผ่านมาเราไม่ให้ <laughs> นะครับ คนที่คือเวลาจะให้มันก็ต้องให้อย่างยุติธรรมถูกไหมครับ อ่า ให้อย่างมีเหตุผล นะ เพราะว่าถ้าเกิดให้คนเดินผ่านไปผ่านมามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับธุรกิจ เพราะเขาไม่เข้าใจระบบ แล้วเขาก็เดินมารับเงินแล้วเขาก็จากไป เขาจะไม่สร้างไม่สามารถกลับมาสร้างผลประโยชน์อะไรซ้ำได้เลย แต่ถ้าคนที่เข้าใจระบบแล้วนะตั้งใจซื้อแพ็กเกจสินค้าเข้ามาอย่างน้อยสุดเขาก็เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณ แล้วก็อุดหนุนธุรกิจของเรานะครับ อุดหนุนสินค้าของเราเข้ามาและก็ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้นะครับมอบผลกำไรรวมให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ ซึ่งเป็นผลตอบแทนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นผลกำไรตอบแทนที่เราตอบแทนให้กับพวกคุณ ก็ดูแล้วเนี่ยยุติธรรม แล้วก็พวกคนที่สมัครหรือซื้อเข้ามาก็เห็นคุณค่านะครับของธุรกิจนี้ก็จะเกิดการขยายแล้วก็บอกต่อออกไปเรื่อยๆ จุดนี้นี่เองที่เราต้องการครับ นั่นก็คือคนที่เข้ามาจะต้องทำการแนะนำแล้วก็บอกต่อออกไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบ เพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าธุรกิจในข้อนี้อยู่เฉยๆก็ได้เงิน ถ้าไม่ชอบแนะนำก็อยู่เฉยๆ เพื่อรอรับรายได้ในทุกๆเดือนนั่นเองนะฮะ ดังนั้นครับในธุรกิจของเรา เมื่อคุณสมัครเข้ามาในแต่ละแพ็กเกจแล้ว เราก็จะมีกรรมวิธีในการแบ่งปันกำไรนี้ให้กับคุณ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเราเอากำไรมากองตรงกลาง หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งให้กับทุกคนที่ซื้อแพ็กเกจเข้ามาตามสิทธิ์ที่คุณมีในแต่ละเดือน